ทุกคนคะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเวทีของคณะมนตรีความมั่นคง สหประชาชาติ หรือว่า UNSC มีเสียงของประเทศไทยดังก้องชัดเจน ผ่านถ้อยแถลงของนายเชิดชัย ใช้ไวยวิทย์ เอกอัครราชทูตและผู้แทนถาวรของไทย ประจำ ยู เอ็น ที่ลุกขึ้นชี้แจงต่อประชาคมโลก ถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาค่ะเสียงจากไทยครั้งนี้นะคะไม่ใช่เพื่อโต้เถียง แต่เพื่อบอกความจริงว่าเราปรารถนาสันติภาพ แต่มีสิทธิ์ที่จะปกป้องแผ่นดินและประชาชนของเรา จากถ้อยแถลงของไทยเราสามารถสรุปประเด็นสำคัญ เก้า ข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไทยกัมพูชาเคยเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิด ไทยให้การสนับสนุนกระบวนการสันติภาพ และการพัฒนาของกัมพูชามาโดยตลอดค่ะ และยังยึดมั่นในแนวทางสันติวิธี เชื่อว่าการเจรจาคือหนทางที่ดีกว่าความรุนแรงค่ะ สอง เหตุปะทะชายแดน ยี่สิบแปด พฤษภาคม จุดเริ่มต้นความขัดแย้งเริ่มจากทหารไทยลาดตระเวนในเขตแดนของไทย และถูกโจมตี ไทยจึงใช้สิทธิป้องกันตนเองตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ สาม ทหารไทยบาดเจ็บจากกับระเบิด มีทหารไทยสี่นายได้รับบาดเจ็บจากกับระเบิดในพื้นที่ที่เคยปลอดภัย ไทยรื้อถอนกับระเบิดทั้งหมดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่กัมพูชายังมีอยู่ ซึ่งถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา สี่ การโจมตีพลเรือน ยี่สิบสี่ กรกฎาคม กัมพูชาโจมตีฐานทัพ และพื้นที่พลเรือนใน สี่ จังหวัดของประเทศไทย มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ ราย บาดเจ็บ สิบสาม ราย และประชาชนอพยพกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน โรงเรียน โรงพยาบาล ได้รับความเสียหาย ไทยระบุว่าเป็นการโจมตีที่เลือกปฏิบัติและไร้มนุษยธรรม ห้า ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ การโจมตีพลเรือน ขัดต่ออนุสัญญาเจนีวา การใช้อาวุธโดยไม่มีเหตุอันควร ขัดต่อกฎบัตรสหประชาชาติมาตราสองวรรคสี่ หก ไทยตอบโต้ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ ไทยใช้สิทธิตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด ของกฎบัตรในการป้องกันตนเอง เลือกเป้าเฉพาะเป้าหมายทางทหาร หลีกเลี่ยงผลกระทบต่อพลเรือน เจ็ด ปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องปราสาทพระวิหาร ไทยยืนยันว่าไม่มีการโจมตีใกล้ปราสาทพระวิหาร ไม่เคยกระทำใดๆที่เป็นภัยต่อโบราณสถาน และเรียกร้องให้กัมพูชาหยุดบิดเบือนข้อมูล แปด ปฏิเสธการใช้กระสุนพวงผิดกฎหมาย ไทยยืนยันว่าใช้กระสุนพวงในขอบเขตที่จำเป็น เพราะเป้าหมายทางทหารยึดหลักความจำเป็น ความสัดส่วน และความแตกต่าง ตามหลักมนุษยธรรม และ เก้า ข้อเรียกร้องของไทยต่อกัมพูชา ขอให้กัมพูชาหยุดรุกราน และกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาอย่างสุจริต ไทยย้ำจุดยืนว่าจะไม่ใช้ความรุนแรง ยึดมั่นในสันติภาพ และเคารพอธิปไตยของรัฐอื่น เสียงของไทยในเวทีโลกครั้งนี้ชัดเจนหนักแน่นและเต็มไปด้วยหลักฐานข้อเท็จจริง ไม่ใช่แค่เพื่อตอบข้อกล่าวหา แต่เพื่อยืนยันว่าประเทศไทยจะไม่ยอมถูกกระทำ